ครับเรามาดูว่าห้องราคาขนาดนี้วิวเป็นยังไงครับ ที่นี่นะครับจะใช้ม่านไฟฟ้านะครับ จะมีม่านสองระดับคือม่านทึบกับม่านโปร่งแสงนะครับ นี่คือวิวของห้องเราครับ ชั้น สิบห้า
Your eyes so blue, me piercing through.
ฝั่งนี้นะครับก็จะเห็นวิว ผมว่ามันก็ถือว่าเกือบพาโนรามาเนาะ เห็นตึกใบหยก วิวค่อนข้างที่จะ open นะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกสบายตามากขึ้นแทนที่ว่าจะเป็นห้องริมหาดนะครับ ก็แนะนำนะครับ ว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะครับ ห้องนี้เนาะ ตอนนี้นะครับ ห้องก็ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ลดแล้วจาก สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ถ้ายังไงก็ลองติดต่อดูนะครับ ที่โรงพยาบาลนี้นะครับ แล้วผมจะบอกว่าถ้าใครสนใจอยู่แถวสนามเป้าครับผม
Everything when I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone, my son.